เมนูนี้นะครับเรียกว่าเฟรนช์ฟรายส์สติ๊กนะครับเป็นเมนูที่ง่ายมากๆแทนที่จะทำแบบเฟรนช์ฟรายนะครับเราจะเอามาต้มแล้วก็บดเขาซะก่อนผสมแป้งข้าวโพดนิดหน่อยนะมารีดให้เป็นแผ่น ยาวเลยแล้วทอดให้เป็น stick จะยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราได้เลยนะฮะ สูตรนี้นะบอกได้เลยว่าทำขายอร่อยแน่นอน หนึ่งกิโลกินได้ทั้งหมู่บ้านคนละแท่งพอ อื้อหือว่าจะหมดกรอบมาก อร่อย เมนูนี้นะครับเรียกว่าเฟรนช์ฟรายส์สติ๊กนะครับเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเราจะทำโดยการที่เอามันฝรั่งนี่แหละแทนที่จะทำแบบเฟรนช์ฟรายนะครับเราจะเอามาต้มแล้วก็บดเขาซะก่อนผสมแป้งข้าวโพดนิดหน่อยนะมารีดให้เป็นแผ่น ยาวเลยแล้วทอดให้เป็น stick จะยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราได้เลยนะฮะอ่ะเราก็ต้อง ปอกเปลือกมันฝรั่งซะก่อนนะครับบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่ามันฝรั่งบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับมันฝรั่งของฝรั่งเท่าไหร่เวลาเรามาทอดเลยโดยตรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยกรอบเนาะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนซะทำเป็นมันบดซะก่อนผสมแป้งข้าวโพดนิดนึงแบบที่เราทำวันนี้รับรองอร่อยมาก แป้งข้าวโพดเนี่ยจะมีความทำให้ผิวกรอบแล้วก็อยู่ตัว ทอดง่ายสบายเลยอร่อยอะ ไอ้มันม่วงได้ไหมเออเป็นคำถามที่ดีนะจริงๆอ่ะ ใช้มันอะไรก็ได้ที่มันมีความเป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตสามารถใช้มันม่วงก็ได้มันส้มมันเหลืองใครชอบการทำอาหารนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะกดติดตามช่อง krua dot co ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็หั่นให้เขาเป็นชิ้นแบบเท่าๆกันนิดนึงเวลาเราต้มมันจะได้สุกพอๆกันอ่ะ หย่อนลงหม้อเลยจ้ะ เราก็ ต้ม มันให้สุกจะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที เดี๋ยวเราจะโรยเกลือเข้าไปนิดนึง พอเวลาผ่านไปนะครับมันฝรั่งของเราก็นี่ไงวิธีการเช็คความสุกนะครับง่ายๆเลยก็คือว่าเราต้องเอาส้อมจิ้มดู ถ้าจิ้มลงไปนะจิ้มปุ๊บ แล้วมันฝรั่งมันไหลตกลงไปอ่ะคือจิ้มไม่ติดว่างั้นแปลว่ามันฝรั่งมันสุกแล้ว อย่างเงี้ยมันไหลตกลงไปปะแต่ถ้ามันติดขึ้นมาก็แปลว่ายังไม่สุกนั่นเองสุกแล้วเราก็ตักเขาพักขึ้นไว้ แล้วเราก็บดเขาแบบร้อนๆแบบนี้ใช้ถ้าอยากให้เนียนนะเนียนแบบเนียนๆเลยอะแล้วก็บดผ่านตะแกรงแบบที่ที่ผมทำตอนนี้เนาะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้ส้อมบดก็ได้หรือว่าที่บดมันฝรั่งที่เป็นที่เป็นแบบมือจับอย่างเงี้ยก็ได้ แป้งข้าวโพดนะครับผสมลงไปเลย เกลือ แล้วก็พริกไทย แล้วเราก็จะนวดให้ มันกับแป้งเข้ากัน ใครดูคอนเทนต์นี้แล้วนะครับชอบ KRUA dot co มากชอบเชฟน่านมากอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือลืมกด Super Thanks กันด้วยนะครับยืดอายุการใช้งานของเราต่อไปนะครับ ดู นี่นะครับเราจะต้องโรยแป้งนวลใช้แป้งข้าวโพดโอ้โหใครปิดเนี่ยอือหือ นี่ เรื่องสวยมากขอบคุณมาก ชมตัวเองโรยแป้งนวลที่แผ่นซิลิโคนหรือว่ากระดาษไขของเราเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาเรียกว่า เอาแป้งของเราเนี่ยมารีดเอามันฝรั่งของเราเนี่ยแบ่งทีละครึ่งเนาะ เอามารีด คือคลึงให้เป็นก้อน ที่เราต้องการเดี๋ยวเราจะเอาความยาวเท่านี้ แล้วกว้างเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เขา ค่อยๆ คลึงนวด เสร็จเอาไปผสมกับตัวอ่างผสมมันของเราเหมือนเดิมได้แล้วก็สุดท้ายคือเราจะรีดให้เขาเสมอกัน อีกครั้งสุดท้ายเลยนะ ได้ที่แล้วน้ำมันร้อนได้ที่ก็พลิกน้องเขาลงไปนี่น้องลงแองแมง เราก็ค่อยๆพลิกน้องเขาลงไป ทอดไปกินไป กรอบมาก อร่อยสูตรนี้ดีครับทำง่ายแล้วก็หนึ่งกิโลกินได้ทั้งหมู่บ้านคนละแท่งพอ ไอ้ยา ว่าเรียนหมดใครคิดว่าเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าเฟรนช์ฟรายสติ๊กเนี่ยทำง่ายอร่อยด้วยใครๆก็ทำได้ผมทำได้คุณก็ทำได้คุยดูเซมนะครับ